บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว ความเห็นถูก จะเป็นต้นทางของความคิดถูก ความคิดของเราก็เริ่ม มีระบบระเบียบแบบแผนที่ดี มีความคิดในทางสร้างสรรค์ คิดที่จะพ้นจากทุกข์ ให้พบสุขที่แท้จริง กระทั่งมีความคิดที่สมบูรณ์ ที่จะมุ่งตรงไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งจะแตกต่างจากความคิดเดิมๆ เดิมคิดอยากจะเป็นใหญ่ อยากจะครองโลก ครองสมบัติ ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เบียดเบียนกัน แข่งแย่งชิงดีกัน แต่พอหยุดใจไว้ตรงกลางกายฐานที่7ความคิดเห็นจึงถูกต้องสมบูรณ์ เพราะเกิดปัญญาบริสุทธิ์ คิดที่จะออกจากทุกข์ อะไรที่เป็นเครื่องร้อยลัด เป็นพันธนาการของชีวิต ก็จะปลด ปล่อยวาง แล้วก็มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน มุ่งไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง การเจริญสมาธิภาวนา ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้ปัญญาเราสมบูรณ์ มีความคิด คำพูด และการกระทำที่สมบูรณ์ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายๆ คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรากฏขึ้นแห่งบุคคลเอก เป็นความปรากฏแห่งจักษุใหญ่ แห่งแสงสว่างใหญ่ แห่งโอภาสใหญ่ แห่งอนุตตริยะ เป็นการกระทำให้แจ้งซึ่ง ปฏิสัมภิทาสี่ เป็นการแทงตลอดธาตุธรรม เป็นการกระทำให้แจ้งซึ่งผล คือวิชชาและวิมุตติ เป็นการกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตผล บุคคลเอกผู้นั้นคือ พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เริ่มต้นเดิมทีก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ และท่านก็เคยใช้ชีวิตครองเรือน เหมือนอย่างชาวโลกทั่วไป แต่ที่เราเคารพนับถือพระองค์ ยึดเอาท่านเป็นบรมครู และเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุดนั้น ก็เพราะ พระองค์ได้ฝึกฝน อบรมตนเองทั้งกายและใจ ทรงสละความสุขทางโลก ที่พรั่งพร้อมไปด้วยเบญจกามคุณทุกอย่าง แล้วฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จนได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ที่ไม่มีใครยิ่งกว่า หรือเสมอเหมือนก็ไม่มี การอุบัติด้วยรูปกายของพระองค์ ว่าเป็นความอัศจรรย์แล้ว การอุบัติขึ้นของธรรมกายอรหัต ของพระองค์นั้น กลับเป็นความอัศจรรย์ยิ่งกว่า เพราะทำให้พระองค์ทรงรู้แจ้ง แทงตลอดในสรรพสิ่ง รอบรู้ยิ่งกว่าบุคคลใดในโลก จึงได้ชื่อว่า เป็นบุคคลเอกของโลก เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ เกี่ยวกับสัจจกนิครน ที่ได้มาทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ผู้ที่อบรมกายและใจเอาไว้ดีแล้วนั้น จะได้รับผลเป็นอย่างไร วันนี้ก็จะมาเล่าต่อ พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็สั่งสอนสัจจกนิครนว่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ได้ฝึกฝน อบรมตนเองมาดี ทั้งกายและใจ เมื่อมีสุขเวทนาเกิดขึ้น ครั้นถูกสุขเวทนากระทบเข้าแล้ว ก็ไม่มีความเป็นผู้ยินดี ในสุขเวทนา เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้น ก็ไม่เศร้าโศก แม้สุขเวทนาเกิดขึ้นแก่อริยสาวกแล้ว ก็ไม่สามารถ ครอบงำจิต เพราะเหตุที่อบรมกายมาดี แม้ทุกขเวทนาเกิดขึ้น ก็ไม่ครอบงำจิต เพราะเหตุที่ได้อบรมจิตมาดี เพราะฉะนั้น พระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ จึงเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ในสุขและทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสต่อไปว่า เมื่อใด ที่เราปรงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกบวชเป็นบรรพชิต เมื่อนั้น จิตของเรา ถูกสุขเวทนาที่เกิดขึ้น ครอบงำตั้งอยู่ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย สัจจกะนิครนทูลว่า สุขเวทนาและทุกขเวทนาอันเกิดขึ้น ที่พอจะครอบงำจิตตั้งอยู่ ย่อมไม่เกิดขึ้น แก่พระโคดมผู้เจริญบ้างหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ทำไมเวทนาทั้งสองอย่างนั้น จะไม่มีแก่เรา เราจะเล่าให้ฟัง เธอจงตั้งใจฟัง เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ก่อนตรัสรู้ก็ได้มีความดำริว่า ฆราวาส เป็นทางคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลีกิเลส บรรพชาน่ะเป็นทางปลอดโปร่ง การที่เราอยู่ครองเรือน จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดุจสังขัด ไม่ใช่ทำได้ง่าย ถ้ากระไร เราพึงปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกบวชเป็นบรรพชิต ครั้งนั้น เรากำลังเป็นหนุ่ม มีเกศาดำสนิท ตั้งอยู่ในปฐมวัย เมื่อพระมารดาและพระบิดา ไม่ปรารถนาจะให้บวช มีพระพักตร์อาบด้วยน้ำพระเนตร ทรงกันแสงอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด แล้วก็นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกบวชเป็นบรรพชิต เมื่อบวชแล้วก็เสาะหาว่า อะไรเป็นกุศล เมื่อแสวงหาทางอันสงบอย่างประเสริฐยอดเยี่ยม จึงเข้าไปถึงสำนัก ของท่านอาราธดาบส กาลามโคต แล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะ ข้าพเจ้าจะประพฤติพรหมจรรย์ ในธรรมวินัยนี้ เมื่อเรากล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านอาราธดาบสกาลามโคต จึงกล่าวกับเราว่า เชิญท่านอยู่เถิด ธรรมะที่วิญโญชนพึงบรรลุได้ เพราะทำให้แจ้งด้วยความรู้ยิ่งเอง ตามแบบอาจารย์ของตน ต่อมาไม่นานนัก เราก็ศึกษาธรรมนั้น ชั่วขณะ หุบปากเจรจาเท่านั้น ก็กล่าวได้ซึ่งญาณวาทะ และเถรวาทะ และทั้งเราและผู้อื่นก็ทราบชัดว่า เรารู้ เราเห็น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล่าให้ฟังต่อไปว่า พระองค์ได้เข้าไปหาอาราธดาบส เพื่อศึกษาธรรมที่รู้ยิ่ง ท่านอาราธดาบสบอกสมาบัติ ชั้นอากินจัญญายตนะ ท่านเรียนเอาธรรมนั้นด้วยความรู้ยิ่งเอง เข้าถึงอยู่โดยเร็วมิได้เนิ่นช้า ดูก่อนอัคคิเวสนะ เราเสาะหาว่า อะไรน่ะเป็นกุศล เมื่อแสวงหาทางอันสงบอย่างประเสริฐ เราจึงเข้าไปถึงสำนักท่านอุทกดาบสรามบุตร แล้วกล่าวว่า ท่านรามะ ข้าพเจ้าปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ ในธรรมวินัยนี้ พระองค์ก็ได้รับการต้อนรับจากท่านอาจารย์เป็นอย่างดี ท่านอุทกดาบส ได้กล่าวสอนธรรมะ ตามแบบอาจารย์ที่สั่งสอนมา เพียงเรียนได้ไม่นาน พระองค์ก็ศึกษาธรรมนี้จนแตกฉาน ชั่วขณะหุบปากเจรจาปราศัยเท่านั้น ท่านอุทกดาบสรามบุตร ก็บอกสมาบัติ ชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ พระองค์จึงดำริว่า ท่านอุทกดาบส มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา แม้เราก็มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา ถ้ากระไร เราพึงภาคเพียร เพื่อทำให้แจ้งสิ่งธรรมที่ท่านดาบสบอก ว่าแล้วพระองค์ก็ลงมือปฏิบัติด้วยความเคารพ ในคำสอนนั้นอย่างจริงจัง พระองค์สามารถ ทำให้แจ้งเนวสัญญา นาสัญญายตนะ ได้อย่างรวดเร็ว จากนั้น จึงเข้าไปหาอุทกดาบสรามบุตร และถามว่า ท่านดาบส ท่านได้ทำให้แจ้งซึ่งธรรมนี้ ด้วยความรู้ยิ่งเอง เมื่อบรรลุแล้ว จึงบอกด้วยเหตุเท่านี้หรือ ท่านอุทกดาบสก็บอกว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เราทำให้แจ้งซึ่งธรรมนี้ ด้วยความรู้ยิ่งเอง บรรลุแล้ว จึงบอกด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละ เราจึงบอกว่า ท่านผู้มีอายุ แม้ข้าพเจ้าก็ทำให้แจ้งซึ่งธรรมนี้ ด้วยความรู้ยิ่งเอง บรรลุแล้วอยู่ด้วยเหตุเท่านี้ ท่านอุทกดาบสกล่าวว่า ท่านทำให้แจ้งซึ่งธรรมใด ด้วยความรู้ยิ่งเอง บรรลุแล้วอยู่ เราก็ทำให้แจ้งซึ่งธรรมนั้น ด้วยความรู้ยิ่งเอง แล้วก็บอกด้วยอาการอย่างนี้แหละ เรารู้ธรรมใด ท่านก็รู้ธรรมนั้น ท่านรู้ธรรมใด เราก็รู้ธรรมนั้น เป็นอันว่า เราเช่นใด ท่านก็เช่นนั้น ท่านเช่นใด เราก็เช่นนั้น มาเถิด บัดนี้เราทั้งสอง จะอยู่ร่วมกันปกครองหมู่คณะ ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านอุทกดาบสรามบุตร ทั้งที่เป็นอาจารย์เรา ก็ยกย่องเราผู้เป็นศิษย์เสมอด้วยตน บูชาเราด้วยการบูชาอย่างดียิ่ง เราจึงมีความแน่ใจว่า ธรรมะ คือ เนวสัญญานาสัญญายตนะนี้น่ะ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด เพื่อความสงบ เพื่อความดับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน เพียงแต่เป็นไปเพื่อเข้าถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะภพเท่านั้น เราไม่พอใจในธรรมนั้น จึงได้หลีกไป เพื่อแสวงหา ทางพ้นทุกข์กับตัวเองต่อไป เรื่องการแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่พระบรมศาสดาทรงเปิดใจ ตรัสเล่าให้กับสัจจกนิครนฟัง ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ แต่ยังมีเนื้อหาสาระ อัดแน่นไปด้วยธรรมะที่น่ารู้อีกมากมาย พวกเราทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ควรจะศึกษา เรื่องการใช้วิจารณญาณให้ดี แล้วก็ใช้สติปัญญา ตรองตามธรรมให้ถี่ถ้วน ว่า พระพุทธองค์ ทรงไตร่ตรอง พิจารณาธรรม ที่ทรงได้กล่าวถึงว่า เป็นที่สุดของการแสวงหาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงที่สุด ท่านก็จะมุ่งไปให้ถึงที่สุด เพื่อให้บรรลุจุดหมายปลายทางที่ตั้งเอาไว้ คือที่สุดแห่งทุกข์ เราต้องตรองตามอีกว่า แล้วพระพุทธองค์ทรงดำเนิน บนเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างไร จึงได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้า ผู้มีชัยชนะตลอดกาล เอาไว้ ติดตามฟังกันในวันต่อไปนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ